พุทธทำนาย 16 ข้อ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงทำนายเหตุการณ์เหล่านั้น ในความฝันองค์พระเจ้าปเสนทิโกศล และจะเกิดขึ้นในยุคสมัยที่ศาสนาได้เสื่อมลง จะมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด และจะร้ายแรงหรือไม่ไปฟังกันค่ะ วันหนึ่งพระเจ้าโกศลมหาราช ทรงหลับในตอนกลางคืนและในช่วงสุดท้ายของคืน ทรงฝันเห็นนิมิตใหญ่หลวง 16 ประการ ทรงตื่นขึ้นด้วยความตกใจและคิดว่านิมิตเหล่านี้จะมีความหมายอะไรกับพระองค์หรือไม่ ด้วยความกังวลเกี่ยวกับภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้น พระองค์จึงประทับอยู่บนแท่นบรรทมจนถึงเช้า ในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกพราหมณ์ปุโรหิตเข้าเฝ้าพระเจ้าโกศลมหาราชและถามว่า พระองค์ทรงหลับสบายดีหรือไม่ พระองค์ตอบว่า เราจะหลับสบายได้อย่างไร เมื่อคืนนี้เราเห็นสุบินนิมิต 16 ข้อทำให้เราหวาดกลัวมาก พวกพราหมณ์จึงขอให้พระองค์เล่าฝันที่เห็นเพื่อที่พวกเขาจะได้ทำนายให้ พระเจ้าโกศลมหาราชจึงเล่าฝันทั้งหมดให้พวกพราหมณ์ฟังและถามว่า เพราะเหตุที่เราเห็นสุบินเหล่านี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง พวกพราหมณ์พากันสลัดมือด้วยความกังวล เมื่อพระเจ้าโกศลมหาราชถามว่าทำไม พวกพราหมณ์จึงตอบว่าข้าแต่พระมหาราช พระสุบินเหล่านี้ร้ายกาจมากพระองค์จึงถามต่อว่า สุบินเหล่านี้จะมีผลอย่างไร พวกพราหมณ์ตอบว่าจะมีอันตราย3อย่าง คืออันตรายต่อราชสมบัติ อันตรายจากโรคภัย และอันตรายต่อพระชน พระองค์จึงถามว่าพอจะแก้ไขได้หรือไม่ พราหมณ์ทั้งหลายกราบทูลว่า ขอเดชะพระสุบินเหล่านี้ร้ายแรงมากจนหมดทางแก้ แต่พวกข้าพระองค์จะพยายามหาทางแก้ไขให้ได้ เพราะถ้าไม่สามารถแก้ไขได้ ความรู้ที่มีอยู่ก็จะไม่มีประโยชน์อะไร พระเจ้าโกศลมหาราชจึงถามว่า ท่านอาจารย์ทั้งหลายจะทำอย่างไรเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น พวกพราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าพวกข้าพระองค์ต้องบูชายัญด้วยวัตถุ4อย่าง พระราชาทรงตกใจและตรัสว่า ถ้าเช่นนั้นเราขอมอบชีวิตไว้ในมือของพวกท่าน รีบทำให้เราปลอดภัยเร็วๆเถิด พวกพราหมณ์ดีใจมากเพราะคิดว่าจะได้ทรัพย์และของกินมากมาย จึงกราบทูลปลอบพระราชาว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าอย่าทรงวิตกเลย แล้วพากันออกจากราชนิเวศไปจัดทำหลุมบูชายัญนอกพระนคร จับสัตว์สี่เท้ามัดไว้ที่หลักยัน และรวบรวมนกต่างๆ เสร็จแล้วก็เตรียมการบูชายัญต่อไป เมื่อพระนางมัลลิกาเทวีทราบเรื่อง ก็เข้าเฝ้าพระราชาและถามว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าพวกพราหมณ์พากันวุ่นวายมีเรื่องอะไรหรือเพคะ พระราชาตอบว่า แน่นางผู้เจริญเธอมัวแต่สุขสบาย จึงไม่รู้ว่าอันตรายกำลังใกล้เข้ามา พระนางจึงถามต่อว่า ข้าแต่มหาราชเรื่องนั้นคืออะไรเพคะ พระราชาตรัสว่า เราฝันร้ายมากพวกพราหมณ์ทำนายว่าจะมีอันตรายสามอย่างเกิดขึ้น และต้องบูชายัญเพื่อป้องกันอันตรายเหล่านั้น จึงต้องวุ่นวายอยู่บ่อยๆ พระนางมัลลิกาจึงถามว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า พระองค์ได้ถามผู้ที่เป็นยอดพราหมณ์ในโลกและเทวโลกถึงการแก้ไขพระสุบินแล้ว หรือยังเพคะ พระราชาจึงถามว่า นางผู้เจริญ ผู้ที่เป็นยอดพราหมณ์ในโลกและเทวโลกนั้นคือใครกัน พระนางมัลลิกากราบทูลว่า ทูลกระหม่อมไม่ทรงรู้จักพระศาสดาโคดมผู้ตถาคตหรือเพคะ พระองค์เป็นผู้หมดกิเลสบริสุทธิ์ และเป็นสัพพัญญูเป็นบุคคลผู้เลิศในโลกและเทวโลก พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คงทราบเหตุในพระสุบินแน่นอน ขอเชิญทูลกระหม่อมเสด็จไปกราบทูลถามเถิดเพคะ พระราชาตรัสว่า ดีละเทวี แล้วเสด็จไปยังพระวิหารถวายบังคมพระบรมศาสดาและประทับนั่ง พระศาสดาตรัสถามด้วยเสียงไพเราะว่า มหาบพิตรเหตุใดจึงเสด็จมาเหมือนมีกิจด่วน พระราชากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อใกล้รุ่งหม่อมฉันฝันเห็นนิมิตใหญ่หลวง16ข้อทำให้หวาดกลัวมาก จึงเล่าให้พวกพราหมณ์ฟัง พวกพราหมณ์ทำนายว่านิมิตเหล่านี้ร้ายแรงมาก และต้องบูชายัญด้วยวัตถุสี่อย่าง เพื่อระงับอันตรายพวกเขาจึงเตรียมการบูชายัญ ทำให้สัตว์จำนวนมากต้องถูกฆ่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์เป็นผู้เลิศในโลกและเทวโลก ทรงทราบอดีตอนาคตและปัจจุบัน ขอพระองค์โปรดทำนายผลแห่งนิมิตเหล่านี้ด้วยเถิด พระศาสดาตรัสว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร ในโลกทั้งเทวโลกเว้นแต่ตถาคตแล้ว ไม่มีใครสามารถรู้เหตุหรือผลของสุบินเหล่านี้ได้เลย ตถาคตจะทำนายให้ แต่ขอมหาบพิตรตรัสบอกสุบินตามที่ทรงเห็น พระราชาตอบว่า ดีละพระพุทธเจ้า แล้วเริ่มกราบทูลสุบินที่ทรงเห็นอย่างละเอียด พระบรมศาสดาเมื่อทรงแสดงธรรมเทศนาแล้ว ตรัสให้พระเจ้าปเสนทิโกศลเลิกการบูชายัญโดยตรัสว่า เพราะสุบินเหล่านี้เป็นเพียงนิมิตภัยยังไม่มีแก่มหาบพิตร พระองค์จึงสั่งให้เลิกการบูชายัญและพระราชทานชีวิตแก่สัตว์ทั้งหลาย และจึงแบ่งเป็นหัวข้อผลของสุบินดังนี้ พุทธทำนายข้อที่หนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันฝันเห็นโคสีเหมือนดอกอัญชันสี่ตัว วิ่งมาจากทิศทั้งสี่มายังท้องพระลานหลวง ประชาชนคิดว่าจะได้ดูโคชนกัน แต่โคเหล่านั้นกลับไม่ชนกันและถอยออกไป หม่อมฉันเห็นสุบินนี้เป็นปฐม อะไรเป็นผลของสุบินนี้ พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสทำนายว่าสุบินนี้หมายถึงว่า แม้จะมีความขัดแย้งหรือความไม่ลงรอยกันในบ้านเมือง แต่สุดท้ายแล้วจะไม่มีการปะทะหรือความรุนแรงเกิดขึ้น ทุกอย่างจะสงบลงโดยไม่มีอันตรายพระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร ผลของสุบินข้อนี้จะไม่เกิดขึ้นในรัชกาลของมหาบพิตรหรือในศาสนาของตถาคต แต่ในอนาคตเมื่อโลกเสื่อมลง และในยุคที่มนุษย์ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อกุศลธรรมลดลงและอกุศลธรรมเพิ่มขึ้น จะเกิดภัยแล้งฝนไม่ตกข้าวกล้าจะแห้งและเกิดภัย เมฆจะตั้งเขาฝนแต่ไม่ตก เหมือนโคที่ตั้งท่าจะชนกันแต่ไม่ชนกัน สุบินนี้ไม่มีอันตรายใดๆแก่มหาบพิตร เพราะเป็นเพียงนิมิต พวกพราหมณ์ทำนายเช่นนี้เพื่อเลี้ยงชีพของตน พุทธทำนายข้อที่สองพระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระพุทธเจ้าต่อว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันฝันเห็นต้นไม้เล็กๆและกอไผ่ที่แทรกขึ้นจากแผ่นดินเพียงคืบหรือศอกเดียว แต่กลับผลิออกผลไปตามๆกัน นี่คือสุบินข้อที่สองที่หม่อมฉันเห็น อะไรเป็นผลของสุบินนี้พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าผลของสุบินข้อนี้จะเกิดขึ้นในยุคที่โลกเสื่อมเมื่อมนุษย์มีอายุน้อยลงในอนาคต ผู้คนจะมีราคาสูง กุมารีที่ยังไม่สมบูรณ์จะมีความสัมพันธ์กับบุรุษ และมีครรภ์ตั้งแต่อายุยังน้อย พวกเธอจะมีบุตรและธิดาเหมือนต้นไม้เล็กๆที่มีดอกและผล สุบินนี้ไม่มีอันตรายใดๆแก่มหาบพิตรเพราะเป็นเพียงนิมิต พุทธทำนายข้อที่สามพระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันฝันเห็นแม่โคใหญ่ๆพากันดื่มนมของลูกโคที่เพิ่งเกิดในวันนั้น นี่คือสุบินข้อที่3อะไรเป็นผลของสุบินนี้พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ผลขององค์สุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อผู้คนละทิ้งความเคารพต่อผู้ใหญ่ในยุคนั้น ผู้คนจะไม่ยำเกรงมารดาบิดาหรือผู้ใหญ่ และต่างแสวงหาทรัพย์สินด้วยตนเอง เมื่ออยากให้ของกินของใช้แก่คนแก่ก็ให้ ไม่อยากให้ก็ไม่ให้ คนแก่จะหมดที่พึ่งและต้องพึ่งพาเด็กๆ เหมือนแม่โคที่ดื่มนมจากลูกโค สุบินนี้ไม่มีอันตรายใดๆแก่มหาบพิตร เพราะเป็นเพียงนิมิต พุทธทำนายข้อที่4 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันฝันเห็นฝูงชนไม่เทียมโคใหญ่ๆที่แข็งแรงและเคยพาแอกไป แต่กลับไปเทียมโครุ่นที่กำลังฝึกโครุ่นเหล่านั้น ไม่สามารถพาแอกไปได้และพากันสลัดแอกยืนเฉย เกวียนจึงไปไม่ได้ นี่คือสุบินข้อที่4ของหม่อมฉัน อะไรเป็นผลของสุบินนี้ พระศาสดาตรัสว่า ผลของสุบินข้อนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต ในสมัยที่ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ผู้มีบุญน้อยจะไม่ถูกพระราชทานยศแก่บริวารผู้เป็นบัณฑิตและฉลาดในประเพณี แต่จะพระราชทานยศแก่คนหนุ่มๆที่ไม่มีประสบการณ์ คนหนุ่มเหล่านั้นจะไม่สามารถดำรงยศและทำงานให้ลุล่วงได้ เมื่อคนหนุ่มที่ไม่มีประสบการณ์ไม่สามารถทำงานได้สำเร็จ พวกเขาจะทอดทิ้งงานไป ส่วนบริวารเป็นบัณฑิตและผู้ใหญ่ เมื่อไม่ได้รับยศก็จะไม่สนใจงาน เพราะคิดว่าตนเป็นคนนอกและคนหนุ่มเป็นคนในวงใน เมื่อเป็นเช่นนี้ บ้านเมืองจะประสบกับความเสื่อม เหมือนกับการเทียมโครุ่นที่ยังไม่สามารถพาแอกไปได้ และไม่ใช่โคใหญ่ๆที่เคยพาแอกไปได้ สุบินนี้ไม่มีอันตรายใดๆแก่มหาบพิตร เพราะเป็นเพียงนิมิต พุทธทำนายข้อที่5 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันฝันเห็นม้าตัวหนึ่งมีปากสองข้าง ฝูงชนพากันให้หญ้าที่ปากทั้งสองข้างของมัน และมันเคี้ยวกินด้วยปากทั้งสองข้าง นี่คือสุบินข้อที่5ของหม่อมฉันอะไรเป็นผลของสุบินนี้ พระศาสดาตรัสว่า ผลของสุบินข้อนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต คนโลเลและไม่ประกอบด้วยธรรมในตำแหน่งวินิจฉัยคดี คนเหล่านั้นจะรับสินบนจากคู่คดีทั้งสองฝ่าย เหมือนม้าที่กินหญ้าด้วยปากทั้งสอง สุบินนี้ไม่มีอันตรายใดๆแก่มหาบพิตร เพราะเป็นเพียงนิมิต พุทธทำนายข้อที่6 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันฝันเห็นมหาชนขัดถูถาดทองราคาตั้งแสนกระสาบ แล้วนำไปให้หมาจิ้งจอกแก่ตัวหนึ่ง และบอกให้มันเยี่ยวใส่ในถาดทองนั้น หมาจิ้งจอกแก่ก็ถ่ายปัสสาวะใส่ในถาดทอง พระศาสดาตรัสว่าผลของสุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต ในยุคที่เสื่อมในธรรม สกุลใหญ่ๆจะตกยากและสกุลเลวๆจะเป็นใหญ่ คนมีสกุลจะต้องพึ่งพาคนไม่มีสกุลเพื่อเลี้ยงชีพ และยกธิดาให้แต่งงานกับคนไม่มีสกุล การอยู่ร่วมกับคนไม่มีสกุลของกุลธิดาเหล่านั้น ก็เหมือนถาดทองที่รองเยี่ยวหมาจิ้งจอก สุบินนี้ไม่มีอันตรายใดๆแก่มหาบพิตร เพราะเป็นเพียงนิมิต พุทธทำนายข้อที่ 7 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระสุบินถวายพระพุทธเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันได้เห็นอย่างนี้บุรุษผู้หนึ่งฟันเชือกแล้วหย่อนไปที่ใกล้เท้า แม่หมาจิ้งจอกหิวโซตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างล่างตรงที่บุรุษนั่ง กัดกินเชือกนั้นเขาไม่ได้รู้เลยทีเดียว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผลของสุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต หมู่สตรีจะเลาะแลโลเลในบุรุษลุ่มหลงในสุรา เอาแต่แต่งตัวชอบเที่ยวเตร่ เป็นหญิงไม่มีศีลมีความประพฤติชั่ว พวกนางจะรุมแย่งทรัพย์ที่สามีทำงานหนักสะสมไว้เอาไปซื้อสุราดื่มกับชายอื่น พุทธทำนายข้อที่ 8 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันเห็นตุ่มน้ำใหญ่เต็มเปี่ยมตั้งอยู่ที่ประตูวัง ล้อมด้วยตุ่มมากมายวรรณะทั้งสี่ เอาหม้อตักน้ำจากทิศต่างๆมาใส่ในตุ่มที่เต็ม แล้วน้ำก็ล้นออกมา แต่คนเหล่านั้นยังคงเทน้ำลงในตุ่มนั้นเรื่อยๆ ไม่มีใครสนใจตุ่มที่ว่างเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผลของสุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตโลกจะเสื่อม แว่นแคว้นจะหมดความหมายชาวชนบทที่ทำการเพาะปลูกจะถูกเบียดเบียน และพวกมนุษย์จะถูกเบียดเบียนต้องละทิ้งการงานของตน เพื่อเพาะปลูกอาหารและของว่างให้ผู้มีอำนาจเท่านั้น ต้องช่วยกันเฝ้าเก็บเกี่ยวนวดขนเคี่ยวน้ำอ้อย และทำสวนดอกไม้สวนผลไม้ขนอาหารที่เสร็จ แล้วไปเก็บในยุ้งฉางของผู้มีอำนาจ ไม่มีใครสนใจยุ้งฉางเปล่าๆในเรือนของตนเลย เหมือนการเติมน้ำใส่ตุ่มที่เต็มแล้วไม่เหลียวแลตุ่มเปล่า ภัยจากสุบินนี้จะยังไม่มีแก่มหาบพิตร พุทธทำนายข้อที่ 9 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันเห็นสนามหนึ่งมีดอกบัวห้าสี สนั้นลึกและมีท่าขึ้นลงรอบด้าน สัตว์สองเท้าและสี่เท้า พากันลงดื่มน้ำรอบสนามในที่ลึกกลางสขุ่นมัว แต่ในที่ที่สัตว์ย่ำเหยียบกลับใสสะอาด หม่อมฉันเห็นเช่นนี้ผลของสุบินนี้คืออะไร ผลของสุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต ในสมัยธรรมอันเสื่อม มีความลำเอียงและโลเลในทรัพย์ไม่ประทานการวินิจฉัยโดยธรรมมุ่งแต่สินบน ไม่มีคุณธรรมเช่นความอดทน ความเมตตาและความเอ็นดู จะเบียดเบียนประชาชน กำหนดให้มีส่วยต่างๆเก็บเอาทรัพย์ จนประชาชนต้องละทิ้งบ้านเรือน อพยพไปตั้งหลักฐานที่ปลายแดนชนบท ศูนย์กลางจะว่างเปล่า ชนบทชายแดนจะหนาแน่น เหมือนน้ำกลางสขุ่นแต่น้ำที่ฝั่งใส ภัยจากสุบินนี้จะยังไม่มีแก่มหาบพิตร พุทธทำนายข้อที่ 10 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เห็นข้าวสุกในหม้อเดียวกัน แต่ไม่สุกทั่วกัน มีทั้งข้าวแฉะข้าวดิบและข้าวสุกดี ผลของสุบินนี้คืออะไร มหาบพิตร ผลของสุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต อำมาตย์เสนาต่างๆ พราหมณ์คฤหบดี และประชาชนทั้งหมดจะไม่ตั้งอยู่ในธรรม แม้แต่เทวดาก็จะไม่ทรงธรรม ลมจะพัดไม่สม่ำเสมอ ทำให้วิมานของเทวดาสั่นสะเทือนเทวดาจะโกรธและไม่ให้ฝนตก หรือฝนจะตกไม่ทั่วถึง ข้าวกล้าจะเสียหายเพราะฝนไม่ตกทั่วถึง ข้าวกล้าในที่หนึ่งจะเหี่ยวแห้ง ในขณะที่อีกที่หนึ่งจะสมบูรณ์เหมือนข้าวสุกในหม้อเดียวกัน ที่มีทั้งข้าวแฉะข้าวดิบและข้าวสุกดี พุทธทำนายข้อที่ 11 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า หม่อมฉันเห็นคนเอาแก่นจันทร์ที่มีราคาสูงขายแลกกับเปรียงเน่า ผลของสุบินนี้คืออะไร ผลของสุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อศาสนาของตถาคตเสื่อมโทรม ภิกษุอลัชชีที่เห็นแก่ปัจจัยจะมีมาก พวกเขาจะแสดงธรรมเพราะหวังลาภ ไม่ใช่เพื่อให้ผู้ฟังพ้นทุกข์และบรรลุนิพพาน ชนทั้งหลายจะฟังเพียงสำเนียงไพเราะและบทพยัญชนะแล้วถวายปัจจัยมีค่ามาก ภิกษุบางพวกจะแสดงธรรมแลกราบสักการะ เหมือนเอาแก่นจันทร์มีราคาสูงไปแลกเปรียงเน่า ภัยจากสุบินนี้จะยังไม่มีแก่มหาบพิตร พุทธทำนายข้อที่ 12 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันเห็นกระโหลกน้ำเต้าจมน้ำ ผลของสุบินนี้คืออะไร ผลของสุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อโลกเสื่อมลงพวกไม่ดีนั้นจะเป็นใหญ่อีกฝ่ายจะยากจน คำพูดของพวกไม่มีสกุลจะมีน้ำหนักในที่ต่างๆ เช่นพระราชวังประตูวังที่ประชุมอำมาตย์และโรงศาล แม้ในที่ประชุมสงฆ์ คำพูดของคนชั่วจะมีน้ำหนักมากกว่าคำพูดของภิกษุที่ดี เหมือนกระโหลกน้ำเต้าจมน้ำ ภัยจากสุบินนี้จะยังไม่มีแก่มหาบพิตร พุทธทำนายข้อที่ 13 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระสุบินถวายพระพุทธเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันได้เห็นศิลาแท่งทึบใหญ่ขนาดเรือนยอด ลอยน้ำเหมือนดังเรือ อะไรเป็นผลแห่งสุบินนี้ ผลของสุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต คนไม่มีสกุล พวกนั้นจะเป็นใหญ่ส่วนพวกมีสกุลจะตกยาก ไม่มีใครเคารพพวกมีสกุล จะเคารพแต่พวกที่เป็นใหญ่ คำพูดของกุลบุตรผู้ฉลาดจะไม่มีน้ำหนักในที่ต่างๆ พวกนอกจะเยาะเย้ย แม้ในที่ประชุมภิกษุคำพูดของภิกษุผู้มีศีล จะไม่มีน้ำหนักเหมือนศิลาที่เลื่อนลอย พุทธทำนายข้อที่ 14 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระสุบินถวายพระพุทธเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันได้เห็นฝูงเขียดตัวเล็กๆขนาดดอกมะซาง วิ่งไล่กวดงูเห่าตัวใหญ่ กัดเนื้อขาดเหมือนตัดก้านบัวแล้วกลืนกิน อะไรเป็นผลแห่งสุบินนี้ ผลของสุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อโลกเสื่อมโทรมมนุษย์จะมีราคะจริตแรงกล้า ปล่อยตัวตามกิเลสอยู่ในอำนาจของภรรยา เด็กทาสกรรมกรสัตว์พาหนะและทรัพย์สินในเรือน จะอยู่ในครอบครองของพวกนาง เมื่อสามีถามถึงทรัพย์สิน พวกนางจะตอบอย่างไม่ใส่ใจและด่าทอ กดสามีไว้ในอำนาจเหมือนทาสและคนรับใช้ เหมือนฝูงเขียดขนาดเล็กกินฝูงงูเห่า ภัยจากสุบินนี้จะยังไม่มีแก่มหาบพิตร พุทธทำนายข้อที่ 15 พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระสุบินถวายพระพุทธเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันได้เห็นฝูงพญาหงส์ทอง พากันแวดล้อมอีกาผู้ประกอบด้วยอสัตธรรม10 ประการ เที่ยวหากินตามบ้าน อะไรเป็นผลแห่งพระสุบินนี้ ผลของสุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต ผู้มีสกุลจะไม่ให้ความเป็นใหญ่แก่กุลบุตรที่มีชาติเสมอกัน แต่จะให้แก่พนักงานเครื่องสงฆ์และกัลบก กุลบุตรที่สมบูรณ์ด้วยชาติจะไม่มีที่พึ่งในราชสกุล ต้องปรนนิบัติคนไม่มีสกุล เหมือนพญาหงส์ทองแวดล้อมด้วยอีกา พุทธทำนายข้อที่ 16 ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในกาลก่อนก่อนเสือเหลืองพากันกัดกินฝูงแกะ แต่หม่อมฉันสุบินได้เห็นฝูงแกะพากันไล่กวดฝูงเสือ กัดกินอยู่ ทีนั้นเสืออื่นๆเห็นฝูงแกะอยู่ห่างๆ ก็สะดุ้งกลัวพากันวิ่งหนีหลบเข้าพุ่มไม้และป่ารก อะไรเป็นผลแห่งสุบินนี้ พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่า ผลของสุบินนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต คนไม่มีสกุลและพระไม่มีศีลธรรมขึ้นมามีอำนาจ ต่างกดขี่คุกคามเอาทรัพย์สินจากคนมีสกุล และพระมีศีลธรรมภัยจากสุบินนี้ จะยังไม่มีแก่มหาบพิตร พวกพราหมณ์ทำนายสุบินนี้เพราะหวังทรัพย์ ไม่ได้ทำนายด้วยความจงรักภักดี พระบรมศาสดา ครั้นทรงแนะนำผลสุบินนี้แล้ว ตรัสให้พระเจ้าปเสนทิโกศลเลิกบูชายัญ ด้วยพระดำรัสว่า เพราะพระสุบินเป็นปัจจัย ภัยยังไม่มีแก่มหาบพิตร มหาบพิตรจงสั่งให้เลิกบูชายัญเสียเถิด พระราชทานชีวิตทานแก่มหาชน เป็นยังไงบ้างครับพุทธทำนาย 16 ข้อ ที่พระบรมศาสดาได้ทำนายไว้ถึงอนาคต สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ